โทอาร์บีนะคะ เราก็เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเหมือนกัน มาดูกันนะคะว่ามันจะป่วนแค่ไหน ต้อง หวังว่ามันจะไม่เตะเราออกจากแมปนะ ชึบ เออต้องไปทางไหนอะเออโอ้โห เลี่ยมทุกฮะ แล้วไปไงอะ น้อยทางนี้ เออ เอ้ยเอ้ยอะไรของมันอะเอ้ย ไปยังไงอะ
เฮ้ยพี่โตพี่โต
มากวนพี่ทำไมโอเคมันไปไงอะเฮ้ย ไปทุกทาง เฮ้ย อะไรเนี่ย โคตรปั่นอะ อ๋อ โคตรปั่นเลยอะ อ่ะ เออ ชึบ ชึบ เอ้ยกระโดดไม่ถึงอ่ะเออ นี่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 แล้วก็ฟึบ แต่นี่ง่ายอยู่นะชึบ
โอ้ลงหัวไม่มีใครเห็น
ชึบ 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 มา มาไปกันต่อ อีกครั้งอะไรอ่ะอีกครั้งอะไรเออฮะ เอาวะ โทจริงๆใครอยากเล่นระวังไว้ด้วยนะคะ มองได้ฮะ มองได้ มองใต้ตัวคุณและหาทางอื่น โอ้อยู่นี่ โช โคตรปั่นมองใต้ขาคุณ โอ้โห โอ้โห เกมนี้ปั่นสุดเลยทุกคนมันเป็น
เองขโมยของคนอื่นได้เลย
มันโทมาก
แต่ทำไมของเราขโมยไม่ได้อะ
พูดจริง ทุกคนมันมันทุกคนได้ไม่เสียงรบกวนเสียงของเรา กระโดดกระโดดไง เฮ้ย เฮ้ย วันนี้ทางเดินอยู่แล้ว เดินเท่านั้น ก็จะกระโดดอ่ะ นี่เนี่ยเขาบอกเดินเท่านั้นก็จะกระโดด กระโดดไปแล้ว มันดูง่าย โอเคง่ายสิโอ้โห ทึบเราต้องขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ย เอ่อ แล้วมันไปไงอ่ะเออนี่
สักคือสักคือโลโก้เออเลยมันคือของเรา
ซีโอ้ย
ไม่รู้ไม่รู้จัก
เบาเบา อย่างน้องก็นะทุกคนลองแล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้ โอ้
จะดึงอะไรให้สุด
ทุกคนมันเล่นยากมาก เล่นไม่ได้อะผ่านไม่ได้อะ เอ้า เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรนี่กระโดด อ๋อห้ามกระโดดด่านนี้ มีทางอื่นเสมอ ก็นี่ไง เอ้า อาฮะ โคตรปั่น อะไรก็ง่ายๆปกติ โอ้ย เอ้ย เอียงอ่ะ มองใต้ ว่าเธอเมรันรุยโน เอียงว่า โทรจริงมาก โทร คิว กระจกที่คุณเห็น นี่รู้เรื่องมันละ ค่าอีกครั้ง รู้เรื่องมาแล้วนะคะรู้เรื่องแล้วรู้เรื่องแล้ว คิดเกี่ยวกับมันมันง่าย มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับ เอ้าอันนี้ไงบอกแล้วครับมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิด
เอง เอง
มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิด ไม่ได้ผ่านเชิบเชิบเชิบ มันไม่ปลอดภัยไปทางนี้ครับ
ตามมาสมมติว่าเขา
คิด
ได้สมมติว่าเขาอะไรเข้ามา
ขึ้นไง อุ้ยอ๋อต้องขึ้นฝั่งนี้ มา เชิบ เอิมเราควรไปที่ไหนก็ไปที่คุณไง ผอมมาก เออไม่ผอมละ ไม่ใช่ทุกอย่างที่คุณเห็นถูกต้องนี่เป็นกลางครับ ต้องไปตรงกลางเท่านั้น ต้องไปตรงกลาง นี่บอกแล้วต้องไปตรงกลางเออ อ๋อ อันนี้ได้ในปกตินะครับ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะคะ โอ้ ซิกมาบุยอะไรเนี่ย เอามา ด่านนี้ปกติทุกอย่าง ด่านนี้ปกติมากทุกคน ซิกมาบอยโก ฮอ ฟุตตันจึงโล เอ้า เอ้า อ๋อต้องเดินพื้น โอ้ย โอ้ย
เลย
จานฟินโอ้โหวินยามันเนี่ย
เอ๊ะคนนี้ก็
สีขาวอ่ะต้องอยู่บนก้อนแต่ว่าสีแดงให้ลงมาข้างล่างโอ้ย ก็จะพลาดนะ อุ้ย ทำไมพวกเขาถึงเพิ่มกำแพง ไม่ต้องกระโดด เพราะเราเดินตรงนี้ได้ ไม่ต้องกระโดด ก็กระโดดอะเอ้า ไม่ต้องกระโดดเขาจะ อ๋อมันนี่มันนี่มันได้แล้วคนเดียว เอ่อ เดี๋ยวเราจะกระโดดโอ้โห กระโดดอย่างนี้ มาไปกันต่อ เอ้า ต้องโดนพื้นอ่ะ คุณไม่ต้องโดนพื้น ต้องหา teleport ต้องหา teleport งั้นหรอ ก็นี้เดินไปเลยครับ เดินมาเลยนายเดินมาเลย นายเราต้องเดินมาเลย
เล่นต้นตัวด้วยนะเออเขาจะได้ถ้าใครแย่
เนี่ยพยายามที่จะพอดี นี่คุณ ปีน ไว้ปีน มองลงไป อ๋อ ตอนนี้ง่ายอยู่นะอุ้ย การ เอ เอฟ เค
ไม่วิ่ง เออ Help me.
มันดูง่ายนะครับ มันง่ายมาก
เขาทำร้ายเรา
เลือก ห้ามเด็ดค้างเลยด่านเนี้ย ห้ามเด็ดค้างเลยด่านเนี้ยอุ้ย ด่านเนี้ยห้ามเด็ดค้าง ชึบชึบ ชึบ ชึบเอ้ยเกือบผ่านแล้วว่ะ ถ้าเป็นเซียนออบบี้นะ อยากได้ชุดลูกถั่วแป้งมาก โอ้ย แต่ว่าไม่มี Robux สักกะโลอ่ะ ก็ต้องทำใจ ทำใจไว้กับมันมันใช้เวลามาก มันใช้เวลามากยังไง เอ้ย โอ้โห หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ หนึ่งบวกหนึ่ง กรุณาปล่อยให้ฉันผ่าน อย่าแตะปุ่มนี้ แต่มันต้องแตะ ผมบอกที่คุณจะแตะปุ่มเคล็ดลับ ค้นหาปุ่มสีเขียว อย่างที่ดีแต่ปุ่ม เย้ผ่านแล้วครับ คิดว่าแต่ปุ่มเราจะผ่านนะทุกคน คิดดู เน็ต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 ขอแป๊บนึง เฮ้ย ลุกก่อน โอเค โอเค มา เฮ้ย เฮ้ย โทรมาก เฮ้ย
โอ้ต้องไปอยู่ฐานโท
เฮ้ย เรื่องเดินพื้นเหรอเนี่ยครับ ว้าว ปั่นมาก อย่าแตะสี ดงดูใต้ตัวคุณเหรอ
ของยุนซอกของดนดน คุณพระคุณเจ้าบิจีจ้าทำไมเธอทำมาสวยแบบนี้ล่ะ เห็นไหมครูบอกแล้วบิจีเก่งเรื่องตกแต่งอ๋อนั่นมันอะไร ชูเวจาดูไหนลุกขึ้นมาจากที่ไหนสิ เอาเขียนแผนชีวิต
โอ้โห นะคะ น้ำ
คุณครูคะแต่ละวันมันต่างกันหนูเลยคิดว่าวางแผนไปไม่เปล่าประโยชน์ค่ะหนูไม่อยาก
อุ้ยคุณ ขโมยตัวเขา
ชีวิต
ขโมยตัวเขาส่งไหมขโมยตัวเขาส่งไหม
ปีที่แล้วครูก็ได้ยินประโยคนี้นะ
ขโมยตัวเขาส่งมันขโมยเขาส่งขโมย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 
จะดูให้คิดซะว่าเขียนชีวิตประจำวันของตัวเอง้เอามาส่งครูเมื่อเกมยามารี
เฮ้ย เอ ย
หาเส้นทางอื่น ก็เส้นทางนี้ไง
ปีปี
ฮ่า ไงอ่ะ อ๋อ เข้าใจละ นี่ เอา เอารู้เหลี่ยม แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะผ่านยังไงอะ มันหาเหลี่ยมไม่ได้อ่ะ อ๋อ มันกระโดดข้ามไปแน่เลย
นี่เลยเลยดุงดุงดุงสาวหัวตาตาใส่หัวนี่
โอเค คลิกที่บล็อกสีส้ม ปึ๊บ
เออคุณเป็นของเราก่อนใช่ เราไปนี่กูซี่
เสาสีเขียว ไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่ออะไร รู้แล้วว่ามันนายเพื่ออะไร เพราะนี่บันไดอยู่ โอ้โห โทรมาทุกคนจากป้ายอ่ะ ให้เราทำทุกอย่างตรงกันข้ามกับมัน เอ่อ หาปุ่ม เนี่ย เนี่ยบันได
ดุงดุงดุง
เราโอเค ทุกคนมันเป็นโทรที่ผ่านง่ายเหรอ นี่ stage ห้าสิบแล้วเหรอ หาทางของคุณไปทางกัน อย่าลืมสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ ไป ขึ้นไปข้างบน ช่วยฉันทีฉันกำลังไปเวทีอะไรมองขึ้นไป อะไรอ่ะ
ไม่ตีเลย
เอาผ่านไงอ๋อแล้ว ชึบ เอา thank you ครับหนึ่งในสามวิธีคือปลอดภัย ไป หาทางของคุณก็กระโดดขึ้นคุณแม่งเลย โอเคนะคะ มันก็ไม่ได้เป็นโทอย่างที่คิดเนาะ อาคาอาคาวาโดสตรอเบอรี่สกายฉันไม่รู้ งั้นก็
นี่จาดู
มันต้องไปทางไหน
ต้นดอกไม้แพงเลยเหรอ อ้าวจาดูร้านดอกไม้อยู่นี่
สกาย ฉันไม่รู้
เดี๋ยวนี้ขอเงินแม่ยากมากเลย ฮะ ฝากขุดดอกไม้ไปแล้วเก็บเงินไว้ เออเออ ช่วงนี้อากาศเย็นๆเลยไม่ค่อยมีดอกไม้เหรอ อยู่โน่นไง ดวงดีสุดๆ
จะโดด จะกระโดดทำไม ไปกันต่อ
คูณกับบวกมาด้วยกัน
กระโดด
ให้เริ่มคูณก่อนนะจ๊ะ เอ่อ
อ๋อจะ
หกคูณด้วยสี่ลบด้วยแปดและบวกห้าได้
สำหรับบอของ
ไหมอะ ชเวจาดู มาอีกแล้วเหรอรีบไปคุกเข่าอยู่หลังห้องเลย
นี่ อันนี้ก็ ลองมอง มองขึ้นไป มองขึ้น เออ
รู้ใช่ไหมว่าพรุ่งนี้มีตรวจการปรับสภาพแวดล้อมกลุ่มหนึ่งและสองทำความสะอาดห้องเรียนส่วนคนที่เหลือออกไปปลูกดอกไม้ในสวนหย่อมนะ
ไปกันต่อ เออ มันดูปกติเหรอ ไม่ มันไม่ปกติแน่นอน โอ้ มันไม่ปกติ คุณสามารถทำได้ มันง่าย
นั่นว่าอะไรอุบาท
โอเคค่ะ
ไม่ยุ่งไปขุดดินเลยไป
เอ้า
อะไรเนี่ยใช้ของพวกนี้ด้วย
เฮ้ย มันคือโชว์จริงๆนะคะ ไปเหมือนกัน
ขอโทษนะเราไม่ทำแล้วก็ได้
โอเค โอเค ทะลุต้องการนะ ทางไหน ตรง เอา
เราจะตามนายไปสุดขอบโลกเลยรีบลงมาตอนที่เราเตือนดีๆนะ ก็แล้วแต่เลยจ้า
ต่อไป
คงได้เจอกันสักวันแหละ
กระโดด
นายจะเอาแบบนี้จริงเหรอ
หาปุ่ม
ต้องเติบโตขึ้นมาเป็นดอกไม้สวยๆโอ้โห พวกนั้นเป็นอะไรกัน เอ้า แล้วดูเรื่องอะไรกัน
อ่าด่านนี้ว่าไงอ่ะ สำหรับบอกเขาเลยเนี่ยทุกคนด่านนี้ผ่านไงอ่ะ เอ้า มีบันไดอยู่ด้านหลัง ว่าต่อ คำตอบคือ เฮ้ยมันดูพื้นอยู่ข้างๆ Why I share ว่ามันจะรี ทุกคนดูด่านนี้นะ
พวกเธอนี่จริงๆเลยก่อเรื่องแบบนี้ไปทุกครั้งเลยจริงๆเล่นกันแต่ละอย่างแกเป็นยายทั้งห้องเรียนทั้งแปลงดอกไม้เฮ้ยพรุ่งนี้ก็จะมาตรวจโรงเรียนกันแล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้ ขอโทษจริงๆค่ะคุณครู เขียนจดหมายสำนึกผิดคนละห้าสิบแผ่นมาส่งพรุ่งนี้หา ครูจะโทรหาผู้ปกครองเตรียมใจไว้ได้เลย
โอ้ยเพิ่งขึ้นปสามได้ไม่กี่วันก็ก่อเรื่องซะแล้ว แล้วก็เอารองเท้าอีกข้างไปไว้ที่ไหนเองจะทำให้แม่ปวดหัวไปถึงเมื่อไหร่กันฮะ
โอ้โห บายบายทุกคน